สระแก้ว กู้ภัยอรัญเร่งช่วยชีวิตลูกแมว ถูกเหล็กดัดเสียบขาห้อยต่องแต่งบนกำแพง เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานเจ้าหน้าที่กู้ภัยอรัญประเทศ หลังได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่สมาน ผู้ใหญ่บ้านฟากห้วยว่า มีลูกแมวถูกเหล็กดัดเสียบที่ขา ติดอยู่บนกำแพงสูงประมาณ สาม เมตร บริเวณบ้านฟากห้วยหมู่เก้า ตำบลฟากห้วย อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เจ้าหน้าที่ไปถึงพบลูกแมวเพศเมียอายุประมาณ สามถึงสี่ เดือน ถูกเหล็กแหลมกำแพงเสียบขาหลังด้านขวาคาดว่าน่าจะพลัดตกจากบนหลังคาสอบถามชาวบ้าน บริเวณใกล้เคียงลูกแมวตัวดังกล่าวไม่มีเจ้าของ ไม่ทราบว่าหลงมาจากทิศทางใดถึงได้พลัดตกมาถูกเหล็กแหลม ของรั้วกำแพงเสียบไม่สามารถขยับตัวได้ลักษณะดูอิดโรย คาดว่าจะน่าติดมาแล้วหลายชั่วโมง จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำน้ำมาให้น้องแมวตัวดังกล่าวดื่ม เพื่อให้คลายร้อนเพื่อสงบสติอารมณ์ ไม่ให้ดิ้นจนเก็บไปกว่านี้ ต่อมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงตัดสินใจใช้อุปกรณ์ตัดถ่างใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที จนสามารถนำตัวน้องแมวลงมาจากรั้วเหล็กแหลมได้ และให้การช่วยเหลือโดยการทำแผลห้ามเลือดเบื้องต้น ก่อนที่จะนำตัวน้องแมวที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลสัตว์อรัญประเทศโรงพยาบาลอรัญรักษ์ อำเภอ อรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว โดยทางด้านนายสัตวแพทย์ วรเศรษฐ์ คูวิจิตรสุวรรณ หรือหมอไก๊ได้ให้การช่วยเหลือน้องแมว ตัวดังกล่าวจนปลอดภัยโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ก่อนหน้านี้คุณหมอไก๊ก็ได้ เคยช่วยเหลือน้องหมาที่ขาขาดซึ่งถูกรถชน โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเช่นกัน ซึ่งตอนนี้น้องแมวตัวดังกล่าว หลังได้รับการรักษาตอนนี้ปลอดภัยดีแล้ว และรับไปดูแลในขณะนี้ ภาพ ข่าวนายยุทธนาพึ่งน้อย ผู้สื่อข่าวจังหวัดสระแก้ว
นี่เลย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  จ้าจ้า มาห้องนี้ด่วนเลย